ก็โอเคทุกคนก็วันนี้ผมก็จะมาสอนลง Texture Pack Faithful สามสิบสองคูณสามสิบสอง ทั้งใน Windows และมือถือ ทั้งในคอมและมือถือ มีทั้ง Minecraft Bedrock Edition และก็ Minecraft Java Edition เลยนะครับ ก็โอเคเป็น สามสิบสอง สามคูณสามสิบสอง นะครับ เป็น Faithful ก็สำหรับคนที่กดลิงก์ใต้คลิปมาก็จะเจอหน้านี้นะครับ ก็แนะนำดูคลิปให้จบนะครับสำหรับ Minecraft มือถือนะครับ โอเคก็กดลิงก์เสร็จแล้วก็มามาเจอหน้านี้นะครับ ก็เลื่อนลงมานะครับ ก็เลื่อนลงมาเลย จนถึงตรงนี้ โอเค ก็ในมือถือก็เหมือนกันเลยนะครับ ก็นี่เราก็กดคลิกลิงก์นี้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับมือถือ มันก็จะขึ้นมาบอกว่าให้คุณเปิดในไหนก็แนะนำให้เป็น Google Chrome นะครับ ก็เมื่อกด Google Chrome แล้วก็มันจะดาวน์โหลดให้อัตโนมัติก็แค่นี้ก็เสร็จนะครับ ก็ไม่ได้ยากอะไรเลย ก็สำหรับ Minecraft Java Edition ก็เลือกได้นะครับว่าคุณเป็นเวอร์ชันไหน แต่ Minecraft Bedrock เนี่ยสามารถใส่ได้น่าจะทุกเวอร์ชันเลยนะครับ หรือว่าน่าจะเนี่ยเออน่าจะจนถึง หนึ่งจุดเจ็ด เลยอ่ะเออก็ไม่มีใครเล่นกันแล้วหรอกนะ Minecraft มือถือเออในแบบ หนึ่งจุดเจ็ด อ่ะเออหมายถึง หนึ่งจุดเจ็ด นะ แต่มันลงได้ทุกเวอร์ชันนะครับ Minecraft มือถือ โอเค ก็สำหรับคนที่ลงไม่ได้นะครับ ก็ดูคลิปนี้ได้เลย โอเค เมื่อดาวน์โหลดมาเสร็จแล้วนะครับ ก็สำหรับในคอมนะครับ ก็ก็โอเคทุกคนก็สำหรับเอ่อคนที่เล่นในคอมนะครับ หรือ Minecraft Windows นั่นแหละ ก็มาที่ดาวน์โหลดที่เราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับเมื่อกี้เราก็เปิดกดเปิดมาเลย มันก็เด้งเข้าเกมให้อัตโนมัติ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จนะครับทุกคน โอเคก็ง่ายมากๆเลย ก็ไปดูในมือถือกันต่อเลยนะครับ โอเค โอเคทุกคนก็หลังจากกดลิงก์มาแล้วนะครับ มันก็ในมือถือนะครับ ตอนนี้ก็มีหน้าตาประมาณนี้เลย แล้วก็เลื่อนลงมา จนเจออันนี้นะครับ นี่ แล้วก็กดไปปุ๊บ แล้วก็เปิดใน Google Chrome นะครับ แค่ครั้งเดียว หรือว่าทุกครั้งก็ได้ โอเค มันก็จะทำการดาวน์โหลดให้นะครับ นี่ ไฟล์ไม่ใหญ่นะครับ มือถือแบบสเปคต่ำๆก็เล่นได้นะครับ โอเค แล้วก็เราก็โหลดอันนี้มันนะครับ นี่ตัวนี้เลย อี เอส เอ้ย อาร์ เอส ตัวจัดการไฟล์ แล้วก็กดเปิดมา โอเค รอมันแป๊บนึง เอ่อ เดี๋ยวผมจะสอนด้วยนะครับ สำหรับคนที่ลงไม่ได้ในมือถือ โอเค ก็กดมาแล้ว แล้วก็มาที่ดาวน์โหลด อันนี้นะครับ อ่า เนี่ยเราเปิดเปิด เปิดด้วย Minecraft เลยนะครับ อ่า อ่า นี่ง่ายมากทุกคน นี่มันก็เข้ามาแล้ว นี่เห็นไหม แอดไป อ่า นี่ได้แล้วนะครับทุกคน ก็สำหรับคนที่ใส่ไปแล้วหรือไม่ได้นะครับ ก็นี่มาตรงนี้ กดที่มา setting ก็กด โปรไฟล์ แล้วก็นี่นะทุกคน บางครั้ง บางคนก็อาจจะเป็นอันนี้อยู่ เอ่อ ค้างไปเลย ก็ผมแนะนำให้เป็น เอ้ย ไม่แนะนำดิ ต้องเป็นอันนี้นะครับ กดโอเคไป ต้องเป็นอันนี้เท่านั้น โอเค เนี่ยรอ รอมัน โอเค แล้วก็สร้างโลกใหม่นะครับ สร้างโลกใหม่ แบบนี้ รอไปครับทุกคน ก็สร้างโลกใหม่แล้วก็ให้ทุกคนกดออกเลยนะครับ กดออกแบบ แบบออกแบบถูกวิธีอ่ะ คือการกดไอ้ตรงที่เป็นเป็นด้านบนอ่ะ เออ เดี๋ยวดูนะ รอ นี่มาแล้ว มาสิ โอเคมาแล้ว ก็นี่กดตรงนี้ แล้วก็กดออกอันนี้นะ อยากกดออกแบบตัว เออ แบบ เออ อันนั้นแหละ แบบมันไม่ถูกอ่ะ เออ มันจะได้เซฟนะครับ เพื่อจะให้ เออ โทรศัพท์ของเราอ่ะ หาข้อมูล หาไฟล์เกม Minecraft เจอนะครับ ก็บางคนเพิ่งโหลดเกมมาใหม่ไง เออ ก็ให้กดอนุญาตด้วยนะครับ ก็นี่ มาตรงนี้ก็กดรายละเอียด แล้วก็กดการอนุญาตนี่ พื้นที่เก็บข้อมูลก็อนุญาตด้วยนะครับ ไม่งั้นมันจะหาไฟล์ไม่เจอ โอเค แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จนะครับ สำหรับ Minecraft มือถือ ก็โอเคนะครับ ก็สำหรับคนที่ทำไม่ได้หรือว่ามีปัญหาตรงไหนก็สามารถมาคอมเมนต์บอกได้นะครับ ก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ถ้าอยากได้ Texture Pack อะไร Shader หรือว่าอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ บาย ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ
Da da da, uh, uh, down, down.